วันนี้จะทำเมนูแกงคั่วกะทิปูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ยังไม่เคยกินเหมือนกัน นี่พานยงจะโชว์เมนูนี้นะคะ
เมนู
เพื่อนๆคอยดูนะคะว่าทำยังไง ดูแล้วไปทำตามได้นะคะ
เคี่ยวกะทิให้มันแตกก่อนแตกมัน แล้วก็เอาพริกแกงลงไปแล้วก็ผัดให้หอมใส่ใบมะกรูดลงไป เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว หอมไหม เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว ทำไม่ยากครับ เพื่อนๆเอาไปทำกินดูได้นะครับ แต่วัตถุดิบหาให้เยอะๆหน่อย เดี๋ยวสอนวิธีทำให้ดูครับ เมนูนี้จริงๆแล้วถ้ามีเครื่องเคียงก็ใส่พริก หั่นพริกอ่อนพริกชี้ฟ้าแดงๆนะแต่ผมไม่มีอะขี้เกียจไปซื้อ
ทำแบบง่ายๆ เอาง่ายๆ เอา
แบบปลา
เท่าที่เรามีวัตถุดิบของเรา ได้แล้วมั้ง
ใจเย็นๆอย่าสอนคนทำ
<laughs> เดี๋ยวพานยงทำให้ดู หากินก็เก่ง ทำกับข้าวก็เก่ง
เริ่มแตกมันแล้วนะครับต้องดูมันแตกให้มันจะข้น
อืม
เริ่มแล้ว มันจะเป็นมันแล้วนี่
พอยังใส่ได้ยัง นี่ก็เป็นคลิปยาว
วับ อย่างเงี้ยง่ายๆ ผัด ให้มันหอม
ทำไปตามภาษา
สูตรนี้ ไม่เคยบอกใครนะครับเนี่ย แล้วก็ผัดให้มันขึ้น ผัดให้มันหอม นะครับ เห็นไหม หอมไหม นะครับ แต่ถ้าเราชอบเผ็ดมากเอาพริกแกงใส่ลงไปเยอะๆแต่ผมไม่ชอบเผ็ดมากนะ
หอมแล้ว หอมแล้ว ได้กลิ่นหอมแล้วเพื่อนๆ ใส่เลย
ตามด้วยใบมะกรูดลงไป เคล็ดลับมันอยู่แค่ตรงนี้นะครับนี่มันปูที่เราแคะไว้เนี่ยครับ เนี่ยมันปูที่เราแคะมาจากกระดองเนี่ย พอพริกแกงผัดได้หอมเราก็เทร่วมลงไปเลยครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็ผัด นี่ครับ ผัดครับ นี่ครับ แล้วมันจะมันแล้วหอมวิ่น่าทาน โอ้ยแซ่บแซ่บ นะครับ ให้มันเดือดขึ้นมาครับ เนี่ยพอโดนมันปูมันจะเหลืองเลยครับเนี่ย
ใส่ได้ยัง
แค่นี้
เนื้อปู
ง่ายๆยังครับยัง
หัวมันสุกช้าไงนั้นน่ะ
มันเดือดขึ้นมาก่อน แค่นี้ครับผัดให้หอม
พ่อครัวหัวป่า อ้าวจวดจ้าด
แค่นี้ครับพอมันหอมได้ที่แล้วก็
เตรียมพร้อม เร่งแก๊สเลย
นี่เราก็เอา
ไปเลย
โอ้โหหอมได้ที่แล้วเอาเนื้อปูที่เราแกะล้างแล้วครับแล้วก็ผัดเลยครับ นี่ครับ
นี่
นี่ครับ แค่นี้ครับง่ายๆลองไปทำทานกันดูนะครับ นี่ แค่นี้ครับ
ปรุงดิ
ยังไม่ปรุงเดี๋ยวนี้เราปรุงก็ตามใจชอบว่ารสดีใส่เข้าไป ชอบมีรสหวานก็น้ำตาลน้ำปลาชูรสอะไรก็ว่ามั่วไปครับ
<laughs>
แล้วก็หอม
อ๋อเติมกะทิก่อน
เรา
เออ
จะเก็บกะทิ ไว้หน่อยนะครับจะเป็นกะทิคั้นได้ยิ่งดีครับเดี๋ยวผมขี้เกียจจะคั้นครับผมซื้อเอาเลย
สูตรนี้ใช้กะทิกล่องนะคะเพื่อนๆจะใช้กะทิคั้นเอง ก็ยิ่งดีอ่ะอร่อยหอม นี้เราทำแบบง่ายๆนะคะ เอาที่สะดวก ไปเลย
ก็โรยน้ำกะทิที่เราเก็บไว้หน่อยนะ
ว้าว
แค่นี้นะครับ
หอมหอมมากเพื่อนๆ ไปทำตามกันดูนะ ยังไม่เคยทำเหมือนกัน ยังไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่า พานยงเขากินบ่อยตั้งแต่เด็กๆแม่มุกยังไม่เคยกินเลยสูตรนี้ไม่เคยกิน
น้ำ น้ำอีกนิดหนึ่ง แค่นี้ครับ
รอให้ปูสุก
ฝามาปิดครับ
รอให้ปูสุกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยปรุง
แล้วก็เติม
โอ้เปิดผ้าอบแล้ว โอ้ยเหลืองอลามเลย
ใส่แต่อย่าใส่น้ำมันหอยนะครับ ถ้าใส่น้ำมันหอยไปนี่จบเลยแต่พวกซอสปรุงรสนี่ใส่ได้ครับ ใส่ไปนิดหน่อย ปลาก็ประมาณ
ปรุงรสตามชอบนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตามพานยงก็ได้ เพื่อนๆชอบรสไหนก็ปรุงตามชอบไปเลย
ไหน
น้ำตาลตัดหน่อย
แค่นี้ครับง่ายๆ ดีนิด
น้ำตาลอยู่นู่น
ครึ่ง
รสดี
ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วย ชูรสครับ
ชูรสใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามชอบ บางคนไม่กินชูรส
ถ้าไม่กินหวานไม่ชอบน้ำตาลก็แต่น้ำตาลสมควรใส่สักหน่อยครับ แต่ถ้าชอบออกรสหวานหน่อยแล้วแต่ผมจะออกรสหวานหน่อยครับ
น้ำตาล จะตัดกัน นี่ โอ้ยเยอะมาก
แล้วถ้าจะให้น่าทานนิดหน่อยก็พริกแดงหั่นซอยโรยไหมครับแต่ว่า
ใช่แต่เราไม่มีพริกแดงนะคะเอา
ขี้เกียจออกไปตลาดนะขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยมันสุกแล้วนะครับเนี่ย สุกแล้วครับพอเมื่อมันสุกเสร็จแล้วปุ๊บ แต่ผมทำอาหารผมจะไม่ชิมนะครับผมเชื่อในฝีมือ ความมาตรฐานของผม เนี่ยครับ โอ้มันสุกแล้วครับเนี่ย
มาผักมาโรยนะ
มันสุกแล้วเราก็ตามด้วยใบโหระพาเลยครับ แค่นี้ครับจบ นี่เขาเรียกว่าแกงปูนาครับแกงคั่วปูนาแกงกะทิครับ
แกงกะทิแกงคั่วปูนานะคะเพื่อนๆไปทำกินกันดูนะคะ
นะครับ
เสร็จแล้ว
เมนูนี้ นะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พานยงด้วยนะคะช่องแม่มุก Channel นะคะ
เป็นเมนูที่ เนี่ยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะทุกคน
อุ้ยเป็นไงน่าทานไหมครับ โอ้โห
โอ้
หอมทานครับ
เล่นแบบนี้เลย ชามใหญ่เลย
นี่ครับ เป็นข้าวแล้วกู โอ้โห